ครับไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ โดยทางจังหวัดได้พัฒนาศักยภาพเครือข่ายกลุ่มอาชีพ และผู้ผลิตผู้ประกอบการ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ระดับจังหวัดครับ ที่โรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้นจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ นายพิชัยยาตุรซองรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เปิดโครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายกลุ่มอาชีพและผู้ผลิตผู้ประกอบการ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ ระดับจังหวัด โดยมีนางราณีวงลุนพัฒนาการจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP เข้าร่วมนะครับสำหรับการประชุมในครั้งนี้เพื่อสนับสนุนการจัดตั้งและพัฒนากลุ่มอาชีพที่มีพื้นฐานจากภูมิปัญญาท้องถิ่น และให้บริการผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP ในระดับอำเภอ เป็นการบูรณาการทุนชุมชน และความร่วมมือกับหน่วยงานภาคีในระดับอำเภอ ในการส่งเสริมความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานรากระดับอำเภอ สร้างความมั่นคงทางด้านอาชีพ และรายได้ให้กับประชาชนในชุมชน อีกทั้งนะครับส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชาชนได้ค้นหาภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีอยู่ในชุมชนของตนเอง และรวมตัวกันเป็นกลุ่มอาชีพ เพื่อสร้างสรรค์เป็นผลิตภัณฑ์และบริการชุมชน รวมทั้งนำไปลงทะเบียนเป็นผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP ต่อไปครับ